ขอนอบน้อมองค์พระผู้มีพระภาคเจ้า คุณพ่อแม่ ครูบาอาจารย์ ธรรมะสวัสดีท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน สำหรับวันนี้จะเสนอธรรมะในหัวข้อ หมั่นท่องบ่อยๆ พุทธคุณสูงมาก แม้ตายไปก็ยังได้ขึ้นสวรรค์ หลวงพ่อเงินท่านแนะนำมา ขอให้ลูกหลานหมั่นสวดภาวนาพระคาถานี้ เพียงประโยคสั้นๆ ประโยคเดียว ปาฏิหาริย์จะบังเกิดแก่ผู้ที่ปฏิบัติ ทำให้ชีวิตพลิกผัน ดีวันดีคืนขึ้น จากเรื่องร้ายๆที่เคยผ่านเข้ามา หลายคนบอกถึงความน่าอัศจรรย์ ด้วยอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของพระคาถานี้ จะสามารถแก้ไขปัญหาที่หลายท่านได้พบเจอมา ตลอดครึ่งชีวิตคน ก่อนอื่นก็จะขอเล่าถึงที่มาของพระคาถานี้กันก่อนนะครับ ที่มาของพระคาถานี้ว่ากันว่าที่เมืองสาวัตถี มีสองตายาย มีอาชีพหาปลา ตลอดชีวิตทั้งสองนี้ไม่เคยทำความดีเลย วันหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงทราบด้วยปรมาภิเษกสัมโพธิญาณว่า ตากับยายคู่นี้เคยถวายสังฆทาน แก่สมเด็จพระพุทธตังหังกรมาก่อน แต่มีการยักยอกเงิน ในสมัยพระพุทธเมธังกร ผลกรรมเลยต้องตกเป็นคนทุกข์ยากหลายชาติ พระองค์เห็นว่าสองตายายนี้จะต้องตายภายใน7 วัน จึงควรจะสอนให้ภาวนา เพื่อไม่ให้ไปทางอบาย พอรุ่งเช้า พระพุทธองค์จึงทรงเสด็จไปที่ตากับยายพักอาศัยอยู่ พอไปถึงพระองค์ก็ทรงแสดงพระฉัพพรรณรังสี จนตายายทั้งสองคนต้องเลื่อมใส ได้ห่อข้าวยาคูใส่บาตร พระองค์ทรงถามว่า อยากรวยไหม ตากับยายก็บอกว่า อยากรวยสิเจ้าค่ะ พระองค์บอกว่า ตถาคตจะให้คำภาวนา แล้วจะรวย สองตายายก็ดีใจ แต่ก็ต้องนั่งหมุนภาวนาไปนะ แล้วห้ามจับปลาล่ะ ตายายทั้งสองก็รับคำ สองตายายก็ได้นั่งภาวนาคำที่พระพุทธเจ้าทรงให้ ก็คือ พุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ ตายายก็ภาวนา ผ่านไปจนกระทั่งถึง7 วัน ทั้งสองตายายก็ได้ตายลง นายนิรยาบาลมารับตัวไป แต่จิตที่ภาวนาไว้ก่อนตาย จึงทำให้ดวงวิญญาณทั้งสอง จิตจับที่คำภาวนา ภาวนาไปตลอดทาง พอไปถึงสำนักพญายมราช นายบัญชีก็อ่านความดีความเลว ของดวงวิญญาณทั้งสองนี้ และได้เรียกวิญญาณกุ้ง ปลา เต่า ที่ตากับยายทั้งสองได้เคยฆ่ามาให้การ ปรากฏว่าไม่มีใครมาเลย ก็มีแต่เต่าตัวหนึ่งมาบอกว่า เธอทั้งสองภาวนาคาถานี้ ก็เป็นการแผ่เมตตา ขออโหสิกรรมให้พวกฉัน ฉันก็ไม่โกรธพวกเธอเลย อโหสิกรรมให้ แล้วเต่าก็เดินจากไป พระยายมราชจึงเสด็จลงมาจากบัลลังก์ และตรัสว่า ไม่มีเจ้าทุกข์ ซึ่งตายายทั้งสองท่านนี้ ยังใส่บาตรองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่งตายายทั้งสองไปเกิดที่จาตุมหาราชิกาได้ เมื่อตายายได้ยินก็ยังงงว่าตนได้เคยฆ่ากุ้ง ฆ่าปลา ฆ่าเต่ามามากมาย ทำไมได้ไปสวรรค์ พระยายมราชจึงบอกว่า ก็พระที่พวกเจ้าเจอ คือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคาถาที่ให้ พุทโธ กัมมัฏฐาโม กัมมะจุติ สัมพุทโธ อันแปลว่า กรรมใดๆก็ขอให้อโหสิกรรมต่อกัน ด้วยอานุภาพพระสัมพุทโธสินะ พวกโจทก์ก็เลยอโหสิกรรมให้พวกเจ้าหมด ท่านก็ว่าดวงจิตเจ้าทั้งสอง ผูกกับคำภาวนานี้ พูดถึงพระพุทโธ เป็นพุทธานุสติกรรมฐาน ไม่อาจลงอบายภูมิได้ ไปได้จตุมหาราชิกาขึ้นไปเท่านั้น หลังจากนั้นพระโมคคัลลานะ ได้ไปพบเทพบุตรเทพธิดาทั้งสองนี้ จึงได้จดจำพระคาถานี้ไว้ ตกทอดมายังพระครูใหญ่ วัดเมืองพิจิตร อาจารย์สมเด็จ พระพุทธจารย์โต ได้หลวงพ่อเงินวัดบางคลานอีกที ได้เรียนกันจำสืบมา การเปลี่ยนศัตรูให้กลับใจด้วยอภัยทาน นี่ก็คือวิธีการแผ่เมตตาให้คนที่คิดร้ายแก่เรา ทำอย่างไรให้ได้ผลเร็วที่สุด เป็นการตอบปัญหาธรรมของหลวงพ่อพุธ โดยมีลูกศิษย์ท่านหนึ่งได้ถามว่า การแผ่เมตตาให้ผู้คิดร้ายแก่เรา หากจะให้ได้ผลเร็ว ควรทำอย่างไร กินเวลานานเท่าไหร่ จึงจะได้ผลเร็ว ถ้าไม่ได้ผลแสดงว่ากิเลสของผู้รับหนา รับไม่ได้ หลวงพ่อพุธจึงได้เมตตาต่อไปว่า การแผ่เมตตานี้ จะได้ผลเร็วหรือช้านั้น มันต้องอาศัยทั้งสองฝ่าย ถ้าหากสมมติว่า ผู้แผ่เมตตาก็มีพลังจิตพอ ที่จะส่งกระแสให้เขาได้รับผลบุญ ผู้รับก็มีพลังทางจิตพอ ที่จะติดต่อสื่อสารรับรู้กันได้ อันนี้สำเร็จเร็ว ทีนี้การแผ่เมตตา โดยที่ฝ่ายตรงข้ามไม่รู้ คือไม่รู้ว่าใครแผ่เมตตาให้ แต่อิทธิพลความปรารถนาดีต่อกัน ซึ่งเราตั้งไว้ในจิตในใจของเรานี้ ก็สามารถบันดาลให้เกิดผล แก่ผู้รับได้เหมือนกัน ทั้งที่ผู้รับไม่รู้ เพราะมันเป็นพลังจิตอันหนึ่ง และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง การแผ่เมตตาที่ได้ผลอย่างแน่นอนที่สุด ก็คือว่า ตัวของผู้แผ่นั่นแหละ ทำให้จิตมีเมตตา มีกรุณา มีมุทิตา มีอุเบกขา เป็นอุบายกำจัดความอิจฉาริษยา หรือกำจัดกิเลสที่เรียกว่า เป็นสิ่งที่โหดเหี้ยมในจิตในใจให้หมดไป ความหมายของการแผ่เมตตา และคุณค่าของการแผ่เมตตานั้น อย่างที่ทราบกันดีว่า เมตตา อันหมายถึงความรัก ความปรารถนาดี ต้องการให้มีความสุข ความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นไป โดยปราศจากความอิจฉาริษยา และหมายถึงความมีไมตรีจิตต่อกัน ด้วยความจริงใจฐานมิตร ดังนั้นการแผ่เมตตา จึงได้แก่การส่งกระแสจิตของตน ไปสู่ผู้อื่น ทั้งที่เป็นเทวดา มนุษย์ และสัตว์ ด้วยความหวังดี ที่จะให้เขามีความสุข ได้รับความสมหวังในชีวิต เป็นการแสดงออกซึ่งน้ำใจ ที่เปี่ยมด้วยเมตตาธรรมของผู้แผ่เมตตา การแผ่เมตตา เป็นสิ่งที่โบราณบัณฑิตทั้งหลาย ปฏิบัติต่อกันมาตามลำดับ เพราะเห็นประโยชน์ว่า การแผ่เมตตานี้ จะทำให้ผู้ปฏิบัติเป็นประจำ มีจิตใจอ่อนโยน เยือกเย็นลงได้ และทำให้มองเห็นว่า การที่มนุษย์หวังดีต่อกันนั้น เป็นทางนำให้โลกเกิดสันติสุข และเมื่อตัวเองได้รับความสุข แม้เพียงเล็กน้อย ก็ต้องการให้เพื่อนร่วมโลก ได้รับความสุขอย่างนั้นบ้าง จึงได้แผ่กระแสจิตอันเยือกเย็น และอ่อนโยนนั้นไปยังผู้อื่น ผู้ได้รับเมตตาจิตนั้นแล้ว ก็จะพลอยมีจิตอ่อนโยน เยือกเย็น และได้พบกับความสุขทางใจไปด้วย ด้วยเหตุแห่งการแผ่เมตตาไปยังเพื่อนมนุษย์เช่นนี้ จึงทำให้มนุษย์และสัตว์ อยู่กันด้วยความมีน้ำใจดีต่อกัน รักใคร่กันฉันพี่น้อง และหันหน้าเข้าหากันด้วยใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใส ทำให้อยู่กันด้วยความอบอุ่น ไว้วางใจกัน ปราศจากความหวาดระแวงกันและกัน เป็นเหตุให้ไม่เบียดเบียนกัน แต่จะอุดหนุนเกื้อกูลกันและกัน ด้วยน้ำใสใจจริง วิธีแผ่เมตตานั้น ท่านบอกว่า ควรแผ่ให้ตนเองก่อน คือต้องปรารถนาความสุขให้แก่ตนเองเสียก่อน โดยวิธีสร้างความรักตัวเอง ในทางที่ถูกที่ควร คือไม่ทรมานตัวเองด้วยการกระทำ ด้วยความคิดที่ผิดๆ ทำตัวเองให้มีพลังทางจิต ด้วยความดีเสียก่อน แล้วค่อยๆขยายวงเมตตาออกไปยังผู้อื่น สัตว์อื่น ตามลำดับ แม้ผู้นั้นจะเป็นผู้ที่ตนไม่ชอบ หรือเป็นศัตรูกันก็ตาม เพราะถ้าหากสามารถแผ่เมตตาไปให้แก่ผู้ที่ไม่ถูกกันได้ นั่นแสดงว่าผู้นั้นได้ยกระดับจิตใจ ให้พ้นจากอำนาจความโกรธเคือง หรือความอิจฉาริษยาได้ ด้วยเมตตา เพราะเมตตานี้เป็นเครื่องกำหนดกิเลส คือโกธะ ความโกรธ โทสะ ความประทุษร้าย ความไม่ชอบใจ ด้วยอำนาจของความอิจฉาริษยาเสียได้ ต่อไปตนเองก็จะประสบความสุข ความสงบทางใจ ไม่มีความเดือดร้อนใจ ไม่มีความกระวนกระวายใจอะไรอีกต่อไป เพราะปล่อยวางความโกรธ ความไม่พอใจเสียได้แล้ว ซึ่งผิดกับตอนที่ยังโกรธอยู่ จิตยังอิจฉาริษยาเขาอยู่ ในตอนนั้น จิตใจมีแต่ความร้อนรุ่ม กลุ้มใจ กระวนกระวายใจ และไม่เป็นอันกินอันนอนอย่างเห็นได้ชัด เราควรแผ่เมตตาทุกวัน อย่างน้อยก็ก่อนนอนทุกคืน ถ้าสามารถทำให้มากครั้งต่อวันได้ก็ยิ่งดี จะเป็นกำไรชีวิต เช่น นึกแผ่เมตตาทุกอิริยาบถ ทั้งขณะเดินไปตามถนนหนทาง ขณะนั่งรถไปทำงาน ขณะเดินทางไปต่างจังหวัด หรือขณะนั่งพักผ่อนณที่ใดที่หนึ่ง หลังจากว่างงาน เพราะในขณะนั้น จิตใจจะปลอดโปร่ง เหมาะที่จะนึกแผ่เมตตาอย่างยิ่ง และในขณะนั้นก็เท่ากับว่า ได้ทำกรรมฐานไปในตัวด้วย เพราะการแผ่เมตตานี้จัดเป็นกรรมฐานประเภทหนึ่ง ที่จะทำให้ใจสงบเย็นลงได้ และจะคอยควบคุมจิตใจ ให้นึกคิดไปในทางที่ถูกที่ควรได้ดี ฉะนั้น แม้ว่าผู้แผ่เมตตา จะทำได้เพียงวันละเล็กละน้อย แต่ทำทุกวันจนติดเป็นนิสัย ก็จะได้รับประโยชน์อย่างมหาศาลอย่างหนึ่งเป็นแน่แท้ น้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ ที่ได้ให้คติธรรมคำสอน และข้อคิดธรรมะดีๆ ในการดำเนินชีวิต อีกทั้งต้องขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหา ที่มาข้อมูล ที่ได้นำธรรมะดีๆ มาเผยแผ่ เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขออนุโมทนาบุญกับท่านผู้ฟัง กัลยาณมิตรทุกท่าน ที่มีส่วนร่วมในการรับฟัง สุดท้ายนี้ ขออำนาจคุณพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ จงบันดาลให้บุญกุศล ที่ท่านได้เคยทำมา บังเกิดส่งผล ประสบ พบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข คุณพระรักษา เทวดาคุ้มครอง ขอให้มีความเจริญในธรรม ทุกคน ทุกท่าน สวัสดีครับ